ทุกวัน เออ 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 เออ
สวัสดีครับนักพัฒน์ Channel ก็มาคลิปที่2ของ บ้านค้อตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้เขาก็ติดตั้งอุปกรณ์เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู นี่ครับ เบสหรือตู้หรือเบสนะครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดู เดี๋ยวผมนับภาพ ก็ 24 นะครับ ก็สองข้างก็ 48 นะครับ นับดูครบไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 24 ดอกนะครับสองข้างก็จะเป็น 48 ดอกนะครับ ขนาดจอก็ 26 เมตรนะครับ เจอทีมงาน ทำงานแข่งกระแดดนะครับ นอนไม่อิ่มแล้ววันนี้ผมนอนไม่อิ่มแต่ผมก็มา
ที่ฝรั่งเขาเอาไปเดี๋ยวนี้ได้กลับมาสู่ภูมิเป็นปราสาทโบราณตั้งงานบนพนมลวดลายหินสวยสมขอชมเชยแสงวรมันย้ายมาเมืองสุรินทร์ช้างโตแม่ควันแต่ละปีก็มีงานบ้านฉันก็จัดใหญ่โต ช้างเตะบอล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อคืนดีเจรุได้พัดลมใช่ไหมครับ
ครับได้พัดลมครับ
วันนี้ผมได้พัดลมผมเดินไปเอาตรงนี้
ได้แล้วเหรอ
<laughs> 100 ใช่100ได้พัดลม แล้วก็หมอนแล้วก็
จะหมดยังของ
<laughs> อู้เยอะครับพัดลมเหลือเยอะอยู่ ครับ
แล้วนั่งอยู่ที่นี่ยังไง
ผมตักแค่5 อันเองได้พัดลม
ยกไข่ดาวไว้ตรงนี้
<laughs> พัดลมเหลือเยอะอยู่เห็นตั้งเรียงกันเยอะ
ที่ฮาตาริ
ก็หาตาลีเลยครับหาตาลี ครับ ที่บนผมก็ได้นะ ที่บน40 บาทเองได้ดีเจนุขอซื้อก็ขายให้ <laughs> แต่นี่ไม่ขาย ดีเจนุเขาบอกไม่มีพัดลมที่ห้องเลยขอซื้อ
อ๋อนึกว่าเขาซื้อใส่
<laughs> ซื้อไปใช้ที่ห้องครับ
เมตตาเห็นใจขอให้ช่วยฟัง อะเอออะเอย อะเอ
ร้อนครับตากแดด
ย
เกือบ 6,000 แล้วครับ ครับ ยอดวิวมันมีคลิปหนึ่ง150,000อยู่ยอ150,000อยู่ได้อยู่ บัตร20 บาทเองเมื่อคืน40อันนี้20 บาทเอง ไม่ขาย <laughs> อะไรนะครับ อ๋อผมคิด200ครับ ฮาตาลินะครับฮาตาลินะคือเหมือนขาย เหมือนขายให้นั่นแหละครับก็200เนาะผมก็
วัยรุ่นทุกวันแต่งตัวเซ็กซี่วัยรุ่นทุกวันเอ้ยแต่งตัวเซ็ก
ฮาตาลิอย่างดีเลยนะฮาตาลิมันทนอยู่พัดลมพีวกนี้
รูปดีร่างด เซ็กซี่จังเลย
ใช่ครับ <laughs>
สวยรูปสวยร่างน่ารักสามเชยสวยรูปสวยร่างน่ารักสามเชยเห็นแล้วรักเลยโอ้แม่สาวมัธยม
ใช่
ผมสั้นเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคมผมสั้นเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคมเอวเว้าสะโพกกลมแม่สมส่วนร่างกายโอ้ย
ยก ใหญ่
เห็นแล้วอดรักอดรักไม่ได้เห็นแล้วอดรักอดรักไม่ได้ในตาสุขใสโอ้แม่สาวมัธยมเอ้ย ยังไม่โตก็สวยนะน่ารักน่าชมยังไม่โตก็สวยนะ น่ารักน่าชมอยากได้สาวมัธยมมาชมชื่นชูใจ ทำยังไงจะได้หนอมาเกลียคลอร่างกายทำยังไงจะได้หนอมาเกลียคลอร่างกายหยาดเยิ้มและสามวัยทำยังไงได้เป็น แฟน มหนึ่งมสอง เอ้ย
ตากแดดนะครับทีมงานทำงานแข่งกับแดดนะครับแข่งกับเวลาด้วย นู่นเครื่องฉายจะอยู่ตรงนี้ ตรงโน้นครับตรงโครงเหล็กกำลังตั้งอยู่
มหนึ่งมสองกรองเธอแต่กระหม่อมมหนึ่งเนมสองกรองเธอแต่กระหม่อมตรุงมันกันต้มก็เด้งสนุกสนิเฮ
ก็ 60% นะครับ 60% แดดร้อนครับไม่ไหวผมเดินเข้าร่มแล้วครับ
เปียกเอาไกลกระหมดยังเบิกปากกระใจกระใจเปียกเอาไกลกระหมดเบิกกระใจกระใจกระใจเพราะปักจือใดหนึ่งเธอระมิเธอระมีโล
ผู้ สนับสนุน รายการ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์
ดักจุดเตาโรงเรียนเธอ
บนเวทีเครื่องฉายนะครับ
ดักจุดเตา
น่าจะเป็นรถดีเจรุดนะครับ
โรงเรียนเธอ อิลเออิลพอตยกพเนกมามีเต้นเทคลังกูดกระจี ได้เจอ ตำรับตำรามีโกนงาลังปลิตำรับเปิดตำราโกนงาลังปลิเนียงเธอกูดรวยรวยกินตุดโมกินตุดกรอยโยย สดายรูปเนากเม อายุเนียงเนาใจ สดายรูปเนากเม อายุเนียงเนากใจแต่กูดเนียงแอนท้ายกรอยมันเองระนาเธอโอ้ยเนียงนอนเนียง
เขากำลังยกตู้กันแต่มันตากแดดนะครับผมไม่ไปยืน
ก็ปัญญา
ถ่ายนะครับร้อน
มอเตอร์ไซค์กูดตรุงลังซ้ำเปรียงก็ปัญญามอเตอร์ไซค์กูดตรุงลังซ้ำเปรียงสรุลอายัดโอยบะเลเนียง
เดี๋ยวหน้ามืดเป็นลมเป็นแรงครับ เขาก็
โอนกระเมนมัธยม
ยกตู้ลงจากรถยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนมุมนี้เขาก็ประกอบเสร็จแล้ว24
ใหญ่
ดอกนะครับเบสนะครับ
สาวเอ้ย
แต่ทางนู้นก็24ครับลงได้รู้สึกว่าจะเป็น8แล้ว8 8 9 8 9 ดอกแล้ว
ใหญ่ๆกันจริงๆนะเด็กหญิงมัธยม ใหญ่ๆเอ้ยจริงๆเด็กหญิงมัธยมรูปร่างไม่ตา
ครับก็ขอหยุดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิป ถัดไปนะครับมาเจอกันในคลิปถัดไปเนาะ พิกัดก็อยู่ที่ บ้านค้อนะครับตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ มาเจอกันอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ
อีสานตอนเหนือแม่เอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้แม่งามคำมีศิล ช่วยฉัน